อีกกี้ปล่อยข่าว วงไพ่ราชทัณฑ์ส่งข่าวมาว่า มีลูกชายของแม่เลี้ยงยี่เก ชาวเกาะท่านหนึ่ง ที่ติดคุกคดีพยายามฆ่าพ่อของลิเก กำลังจะออกจากคุกเดือนธันวาคม พร้อมฝากความคิดถึง ถึงลิเกและพ่อ เห็นว่าแค้นที่แย่งความรักจากแม่ไป อย่างไงก็ไม่ต้องไปสะใจเขากันนะคะ แค่เล่าสู่กันฟัง เรื่องพวกนี้ถือว่าเตือนภัยให้ระวังตัว ไม่มีข้อความหมิ่นนะจ๊ะ จุบจุบ หวังดีกับเขาอีกแล้ว เวรกรรมกำลังตามสนอง คงไม่กล้าทำอะไรร้ายแรงหรอก ถ้าโดนอีกรอบ ติดยาวกว่าเดิม มันไม่คุ้ม แต่คงทำให้สะใจไม่ใช่น้อย ความแค้นที่ทำให้ติดคุกก็ไม่ธรรมดานะ สาระแหน่ นักหวังดีเกินไป อีกี้ ตอนนี้คนรู้ทั้งประเทศแล้ว อยากให้เจอนะ กำลังจะแท็กเรียกให้มาดู สาระแหน่หวังดีอีกแล้ว ฝากสายลม เตือนเพื่อความปลอดภัยนะคะ ความแค้นมันไม่เคยปราณีใคร ข้อมูลดีๆ ถ้าจะให้ดี เขาออกมาแล้ว ช่วยทำความดี ด้วยการขยี้พ่อเลี้ยง กับไอ้ตัน จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี คุณลูกแท้ ระหว่างคุณเขาออกบ้าน มีหลานสาวตัวน้อยกับหลานชายตัวน้อยด้วย เรื่องนี้เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่คนเล่าตอนนั้น มาปาน ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง จะเข้าตำราพระศุกร์เก้าพระเสาร์แทรกอีกไหมเนาะ สรุปเรื่องจริงใช่ไหม กรรม คือการกระทำ กรรม ของใครก็ของมัน ทำอย่างนี้ ไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิดใช่ไหม หลายคนก็เคยลงไปแล้วว่า แม่คนนี้ไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิด แต่เป็นแม่เลี้ยง ที่ยี่เกะกับพ่อมาอยู่ด้วย มันเป็นเรื่องจริงสินะ ได้ออกมาแสดงความยินดีวันวิวาห์ของยี่เกชาวเกาะพอดีเลย รู้สึกตื่นเต้นจริงๆ เวรกรรมมาแล้ว ทำอะไรไว้กับใคร ยอมรับไปตามนั้นจ้า มันก็สมควร น่ากลัวอยู่นะ คนรอบตัวทุกคนต้องอยู่แบบหวาดระแวงแล้วล่ะทีนี้ เพราะคนที่เขาจะเอาคืน เขาออกมาแล้ว แต่ใดๆคือ ตอนนี้ลิเกออกมาช็อต feel แม่ใหญ่ เพราะลิเกก็เริ่มจะทนความโมโหร้ายของแม่ใหญ่ไม่ได้แล้ว เอะอะขึ้นมึงขึ้นกู ก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่กับอดีตผัว ก็หลายแหลงอยู่นะ ฝากไว้ให้คิดว่ามันจะทนไปได้อีกนานแค่ไหน ขนาดกลางไลฟ์มันยังออกมาช็อต feel ขนาดนั้น สายตาคือ แม่ใหญ่เนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะ ถ้านางโมโหวันไหน นางพูดไม่หยุด นางขึ้นกูขึ้นเมืองขณะตอนอยู่กับอดีตผัว นางก็เคยเป็นแบบนี้ แต่ก่อนด่าผัวทุกวัน จนผู้ใหญ่บ้าน แกนั่งร้องไห้ และบอกว่าเลิกด่าฉันได้แล้ว นางก็ใช่ย่อยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาหลุดพ้นแล้วล่ะ แต่ลิเกมันยังไม่ประสงค์ความตั้งใจที่แท้จริงของมัน เพราะตอนนี้รถบ้านก็ยังไม่ได้ออก โปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์ก็ยังไม่ได้คลอด หล่อทุนเมียอยู่ ก็ต้องทนทนไปก่อน แต่มันก็คงทนไม่ได้นานหรอก ลิเกมันก็ยังเด็กอยู่ อายุแค่นี้มันยังไปได้อีกไกล ที่มันมาอยู่กับแม่ยาย มันก็มีจุดประสงค์เดียวนั่นแหละ หอบครอบครัว หอบพ่อหอบแม่ มาทำมาหากินที่บ้านแม่ยาย คงจะรับอารมณ์แม่ยายได้อีกไม่นานหรอกนะ บักลาคนนี้ คงประมาณว่า ด่ามาด่ากลับ ตบมาตบกลับ ถีบมาถีบกลับแน่ๆ รายการนี้ต้องได้ออกโหนกระแส ถ้าสองคนนี้เลิกกัน แต่ฉันหวังว่าเขาทั้งคู่จะไม่เลิกกัน ฉันอยากให้เขาอยู่ด้วยกันไปนานๆ เพราะถ้าเลิกกันแล้ว เดี๋ยวคนอื่นมารับช่วงต่อ ก็จะเป็นเวรกรรมของคนอื่นไปอีก ตอนนี้นางยังเลิกกับผัวเด็กไม่ได้หรอก เพราะว่านางได้โฆษณาตัวเองไว้เยอะ และเขียนคำคมถึงผัวใหม่ไว้เยอะมากเหมือนกัน จะลงหลังเสือตอนนี้ก็อายว่าคนจะดูถูก ว่านางจะไปได้สักกี่น้ำ เหมือนตอนที่นางเลิกกับอดีตผัวนั่นแหละ มุมมองนะ ให้ไม่ถึงห้าปีสำหรับกับผัวใหม่คนนี้ ยี่เก๋ชาวเกาะ เพราะดูดูแล้ว ยี่เก๋ก็เริ่มจะทนไม่ไหว ไม่งั้นคงไม่ช็อต feel แม่ใหญ่ ออกมากลางไลฟ์สดขนาดนั้น แม่ใหญ่ก็อารมณ์ร้ายเกิน เวลาไม่พอใจอะไร เหวี่ยงวีน ฉันนี่แหละ ทุกคนต้องทนฉันให้ได้ ผังๆเมื่อก่อน ตอนอยู่กับบิ๊ก ก็เห็นนางสดใสอยู่ดีๆนะ มีแต่หัวเราะ ทำของกิน ไลฟ์สดขายของ มีคนจ้างงานเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีใครจ้างงานนางเลย ไลฟ์สดขายของตัวเองก็ขายไม่ได้ ทำอะไรคนก็ไม่ดู วันก่อนก็ออกมาตัดพ้อชีวิต นั่งน้อยใจตัวเอง ช่วงนี้ก็ขาลงสุดๆ แค่ไปเดินประตูน้ำ ก็สร้างเรื่องบอกว่าแม่ค้า บอกว่าตัวเองไม่ดัง ไลฟ์ไปก็ไม่มีใครดู เอามาโพสต์เรียกความสงสาร และเฟียต่อในไลฟ์สด บอกว่าถ้าบอกผัวเนี่ย ผัวจะไปยำร้านแม่ค้าเละเลยนะ สรุปได้ผัวเป็นแมงดา กับได้ผัวเป็นมะเร็งในเวลาเดียวกัน ใดๆคือนางน่าจะสร้างเรื่อง เพราะตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตนางขาลงสุดๆเลยนะ นางไลฟ์สดก็ไม่มีคนดู ขายอะไรก็ไม่มีคนซื้อ ทำคอนเทนต์อะไรก็มีแต่กอดจูบลูบคลำ คนเขาก็เบื่อ ผู้จัดผู้จ้าง เขาก็ไม่จ้างงาน ช่วงนี้จ้างไปก็ขาดทุน ต่างจากโตเกียวมิวสิก เปิดฤดูกาลก็คว้ารายได้อันดับหนึ่ง ปาไปสามล้านกว่า ขายอะไรก็หมดภายในพริบตา กรรมมันส่งผลจริงๆ คำสาบานก็รู้แล้วว่า ใครทำอะไรไว้ รู้อยู่แก่ใจ ผู้ใหญ่บ้านแกก็เคยสาบาน แกบอกว่า ถ้าแกไม่โกหก คำพูดที่พูดไปเป็นจริงทั้งหมด ขอให้แกเจริญ หนักเบี้ยวก็สาบาน ว่าตัวเองไม่ได้ทำ สรุปสุดท้ายคำสาบานส่งผลให้แต่ละคน นั่นก็คือทำให้อดีตผัวเจริญขึ้น ส่วนเมียนั้น อดีตเมียก็เจริญลง อดทนน้ำบักล่า อีกไม่นานก็คงได้รถบ้าน พอได้รถบ้านได้หลายๆโปรเจกต์ ได้เงินจนเพียงพอแล้ว เดี๋ยวมันก็ไป ไม่แน่ หล่อแม่ใหญ่ไปกับทนายจุกกลู ทนายจุกกลูส่งแม่ใหญ่ถึงหน้าฮ่องกง บักล่าก็คงไปทันที ไอ้หลิงเนี่ยมันไม่กลัวหรอก ใหญ่แก่ก็ไม่ต้องย่ามใจ ว่าเด็กมันกลัวเวลาโมโห แค่เด็กมันยังไม่บรรลุจุดประสงค์ ไม่บรรลุเป้าหมาย ตอนแรกอาจจะยอมเนาะ ของใหม่ พอนานๆไป เชื่อเหอะว่ามันไม่ยอมแน่นอน ใครมันจะยอมถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียววะ เดี๋ยวมันก็ลุกออกมาตอบโต้ เชื่อฉันสิ ฉันเห็นมาแล้ว ตั้งแต่นางอยู่กับอดีตผัว นางก็ใช้วิธีการข่มคนแบบนี้แหละ สุดท้ายผัวก็ไปอยู่ดี